หายไปแป๊บเดียว
แม่ ไม่เหมือนคงกิงไหม เอ้าหน้าม้าเหมือนคงกิงไหม่
แม มันสวยอ่ะ
สวยปะ
มันเป็นเทรนด์ใหม่หน้าม้าไม่ติดกันอะเนาะ แม่มันสูงไปเปล่า
เดี๋ยวตูดผากลงอีกกัน
เออเออเออตัวเดี๋ยวผ่าเออเออโอเค
มันไม่ได้นะมันข้อนี้แหละ
เออเท่านั้นแหละ
แต่มันสูงแหละมันยังเก๋
มันก็พอดีกับทีพอดี
มันเก๋นะคะ อย่าหนามารุดก็ต้องเคียมเคียม จริงคำว่าหนามานี่
เดี๋ยวนะ อะไรหน้ามาเลย
คำว่าหนามานี่มีคนหนึ่งคอมเมนต์มาเลยว่าวันที่หน้าม้ามาเยอะๆนะพนะ
อะไรนะวันหน้ามา
เขา ว่าเราจ้างหน้าม้ามาที่ร้านเรา
บ้าหรือไม่เคยจ้างหรอก เขามาเอง
อีหลีเด็กเกงแม่ยังตอบเข้าไปแล้วดีเอาหน้ามาหน้าสร้างกูไม่เคยเห็นดอกเลยวางสิเขาว่า เราเอาหน้าม้ามา ให้คนเบิง
อ๋อมันว่าจ้างหน้ามานั่งกินงี้เหรอ
จ้างหน้าม้ามาใช่
ไม่จ้างดอกจ้างมาทำไม
เอาแม่เบิ้งอีหลีเด้แม่นี่แม่จะอ่านให้ดูเนี่ยครูบอสไปไหน
แล้วไม่
ไม่ค่อยมา ไม่ค่อยมานานแล้ว เห็นแต่ตอนเป็นหน้าม้า เขาว่าครูบอสเป็นหน้าม้าเฮา
บอไม่ใช
นี่
่
เห็นแต่ตอนเป็นหน้าม้ามากินที่ร้าน
คนที่เราสัมภาษณ์ลูกค้าคือสัมภาษณ์จริงๆ
ไม่เห็นครูบอสนานเมื่อไหร่จะมาช่วยแม่หอยเขาว่าเขาจ้างครูบอสมาเป็นหน้าม้าเฮา
จริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้จักคุณบอสเราก็มารู้จักตอนที่เขามาทานที่ร้านนี้แหละเออแล้วเขาก็เป็นลูกค้าประจำ
เป็นยังคือยัง แม่บอกเลยว่าเป็นยังคือยังไปไล่ข่าง เนี่ยเขาไปไล่ข่างเขาเลยดิ แม่ไม่ชอบนะ
ก็ ไม่เราก็บอกแค่ว่าเราไม่ได้จ้างหน้ามาแค่นั้นแหละ
ไม่บอกใครหรอก เนี่ยอมรรัตนาอีหยังเนี่ย
เราจะจ้างมาทำไม
บ่รู้แม่ยังบ่ได้คือเห็นว่า เขาไปจ้างหน้าม้ามานี่แหละมีคอมเมนต์นี่แหละมันสะดุดเลยอ่ะ ไปจ้างไม่เห็นอ่ะ
เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า <laughs> จะจ้างให้จะ
กูละงึดหลาย วันที่ จ้างหน้าม้ามาพนะจริง อะไรนะคะ จ้า จ้า จะได้จะว่าเขาไปจ้างหน้าม้ามาวันนี้ งึดหลายหน้าม้าอันนี้แมนอยู่นี่
เออน้ำมานี่อัน FC ส่งก็ส่งมาให้นะเนี่ยเออ
ตอนนี้
น่ารักวันเนี้ย มีผมเปียด้วยผมจริงนะคะผมจริงนะใครว่าผมปลอมไม่ได้นะ อืม
วันนี้ก็จะ50
วันนี้ทำอะไร
จะผัดเปรี้ยวหวานเหมือนเดิมเพราะว่าแม่ซื้อหมังนัดมาเลยดิ
เอาติวันนี้ใส่บักนัดติ
ครบสูตรเลยวันนี้ ครบสูตรเลยเพราะว่าแตงเราเยอะไงเราต้องผัดแต่มันก็อร่อย
ก็จะมีแตงมีสับปะรดเนาะ
ใช่มีครบชุดเลยวันนี้
ใส่หมูใส่ไก่ไป
ครบสูตรเลย แต่ว่าไก่ไม่มีวันนี้จะใส่หมูกับลูกชิ้นกับอะไรเยอะแยะเตะขาเตะไก่ไม่ใส่
อู้ เกาเหลานะจ๊ะ
อุ้ยอันนั้น
ในหมูในลูกชิ้น
เอาก็ใส่ที่หลังตัวเก่ง ก็ใส่ที่หลังตัวเนาะเอาไม่ใส่อันนี้หรือยังเนี่ย
ใส่แล้ว
อันนี้ไม่ใส่ยังเนี่ย
ยัง กระเทียมเจียวนะใส่แล้ว
ไอ้อิหลีบอกเก่ง
อืมแต่
เอาผักใส่อีกไหม
เหลือหมูกับลูกชิ้นเอาใส่อีก
เอาผักใส่อีกไหม เอาถั่วงอกโรยเลย มันจะสวย
เออวันนี้มันสวย
เอา
เออ
FC ส่งตุ้มหูมาให้แม่3คู่
จริงเหรอ
แม่จะใส่
แล้วเมื่อไหร่จะใส่
ก็จะใส่เดี๋ยวนี้แหละ
เออเออได้ได้ได้
คิดอันนี้ก่อนอุ้ยเอ้ามันก็เสียงแบบดังเกง มันจะเป็นเสียงแบบนั้นน่ะดังบกบนนี้
อ๋อ นั่น
อันนั้นก็นักกันเนี่ย ที่ดังเลิศ
<laughs> ไม่อันนี้ เฉย
หน้าไหนเห็นไหมเกาเหลาเราต้องเอาปกหน้าอย่างนี้เราต้องแต่งหน้าแบบนี้มันถึงจะอร่อย
เอาปกมา เออเกาเหลานะครับไป
อุ้ย
สวยเดินสวยๆด้วย
มาแล้วนะคะเกาเหลานะ ไป ก็กินอีกตัวเนาะ ก็ชิมดูสักก่อนนะลูกถึงอาจัง
ไม่รอบนั้นยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลย
ฮะนะ อันนี้เกาเหลา ฮะ เอาใส่2ลูกนะคุณแม่
ทานไม่ได้เผ็ดแต่ก็อร่อยค่ะ
อือหือ
แต่เผ็ดค่ะเผ็ดมาก
เพราะว่าพริกมันเผ็ดมาก
มันก็แล้วแต่ร้านบางร้านก็ไม่เผ็ดเนาะ
เอามันคือว่าเผ็ดบักพริกปลอมบ่จ้า
<laughs>
อันฮะ เผ็ดคนขายเนี่ยเผ็ดร้อนนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะคะ
เผ็ดนะไม่รู้แต่ร้อนนะร้อนแน่ๆ
ไปปิดฝาหม้อเปี้ยงก็บ่ปิดฝาให้เนาะ มันก็มีคนไหมแมงวันนุ่นแมงวันนี่ล่ะ ก็บ่ปิด
<laughs> แมงวันลงมันก็ตายมันก็ต้มไปเลยจบ
เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแมงวัน
เออ
<laughs> พอสิไปง่ายอีละเก่ง แต่บอกก็บ่ได้เด้อซุมื้อนี้น้ำลายเต็มจานเลยท่าน
เออ คนพูดไม่ได้กินคนกินไม่ได้พูด
ซื้อว่ามนนะคะ
เออ ไปใส่ตังหูไป
เห็นดีแล้วนะคะ
อืม
มนเห็นดีแล้ว
อืม
<laughs> เห็นดีแล้วนะคะ
นิมนต์
บ่นิมนต์หรอก
<laughs> นิมนต์ทางอื่นเลย นิมนต์ร้านอื่น
นิมนต์เมมค่ะ
<laughs>
นี่มนเมมนะคะ ชื่อว่ามนเพราะ แม่ตอบสนองหล่อนแล้วนะ
แล้วเขาไม่รู้ทางไปทำไงบอกครับบอกทางเขาด้วย
เอาถ้ากิ้ม GPS มาไปถึงเมมเลย
เออเลิศ
ไปถึงเมมเลยนะเพราะว่าเก่งปักเมมให้
เออดิ เก่งปาก
เก่งปักหมุดเมมให้นะเพราะว่าทุกคนก็จะไปถึงเมมเลยนะคะบางวันก็ถูกเผาไปเห็นท่ออุลูดอุลูดขึ้นฟ้า
ไปพระสวด
เออไปเห็นพระสวด
งงมาก